สวัสดีครับ แมวมอไซค์ตองข้าวนะจ๊ะ ก็สวัสดีปีใหม่ 2566 นะครับผม ก็ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่กันทีนะครับ ก็ใครที่เข้ามากดติดตามช่องแมวมอเตอร์ไซค์แล้ว ขอขอบคุณไว้อย่างสูงนะครับ กระผมจะทำผลงานออกมาให้ดีสุดฝีมือเลยนะครับ คอยติดตามชมผลงานนะครับ ใน พ.ศ. 2566 นะครับ จะพัฒนาฝีมือให้เท่าเทียมกับคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังเก่งไม่พอนะครับ ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าสามารถเอาตัวรอดได้แล้วนะครับ ไม่ถึงกับเก่งอะไรมากมายนะครับ ก็พอหากินได้นะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้นะครับผม ก็คลิปนี้ไม่ได้มาประกอบรถให้ดูนะครับ ก็จะมารีวิวแข้งเครื่องให้ดูกันนะครับ แข้งเครื่องฝั่งนี้เป็นฝั่งราวสเตอร์นะครับ ก็ได้ล้างไว้แล้วนะครับ ไว้ล้างไว้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับ ก็รอประกอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็มารีวิวล้วนๆ นะครับ คลิปนี้ นี่ครับ นี่ครับ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะครับ จะมารีวิวเครื่องที่ได้ล้างไว้แล้วนะครับ ชุดเกียร์นะครับ ก็ได้มัดไว้อย่างดีเลยนะครับ นะครับ รอประกอบนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เราก็จะประกอบเครื่องของเวฟร้อยนะครับ รุ่นก่อนๆยูบ็อกนะครับ แต่ว่าเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ แต่ว่าเครื่องเป็นบล็อกเดียวกับเวฟร้อยเอสยูบ็อกนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เปลี่ยนแต่รูปทรงข้างนอกนะครับ นี่ครับ ก็ได้ล้างไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ชุดฝั่งโซ่ราวลิ้นนะครับ ราวคลัตช์นะครับ นี่ครับ ทำให้ดูมันรูปหนังตะลุงเลยนะครับ นี่ครับ คนปากใต้อย่างเราก็ต้องมีความชำนาญเรื่องหนังตะลุงนิดหน่อยนะครับ นะครับ แต่ว่าเล่นไม่เป็นนะครับ แต่ว่าความรู้นะครับ อะไรน้องคนสวยก็ดูไปแล้วก็อธิบายไปในภาพเลยนะครับ นี่ครับ อธิบายตามภาพไปเลยนะครับ ก็ได้ทำที่ประกอบเครื่องอันใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องนั่งเก็บทะเอวนะครับ ก็นั่งสบายๆนะครับ นี่ครับชุดเกียร์นะครับ ครับชุดเกียร์ครับ ชุดเกียร์นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มารีวิวแก๊งเครื่องให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ที่ครอบฝาคลัตช์นะครับ ครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีใน พ.ศ. 2566 นะครับ กิจการงานรุ่งเรือง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน <laughs> เงินทองไม่ติดขัดไหลลื่นเหมือนสายน้ำนะครับ คิดสิ่งใดให้ได้ดังใจคิดนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใช้เวลามานิดหน่อยนะครับ ก็รีวิวเครื่องให้ดูกันนะครับ ก็ไม่ได้ประกอบนะครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้คงจะใช้เวลาเพียงสั้นๆนะครับ 7-8 นาทีนะครับ ไว้คลิปหน้านะครับ จะประกอบเครื่องคันนี้ให้ดูนะครับ ก็คอยรับชมกันนะครับ เราจะปลุกผีขึ้นมาวิ่งบนท้องถนนกันคันอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ ไม่ต้องปล่อยผ่อนไปดาวน์นะครับ เรามีวิชาความรู้ เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะครับ ดังที่เขาได้กล่าวไว้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม พบกันใหม่นะครับผม คลิปหน้า สวัสดีครับ